เพื่อนๆวันนี้จะมาเอาหญ้าออกจากแปลงผัก เห็นไหมคะ หญ้าขึ้นเยอะเลย ต้องเอาออกแล้วเพื่อนๆ เพราะว่า ขึ้นอย่างนี้ผักเราก็จะไม่โตนะคะ แต่ว่าหญ้าอย่างอื่นไม่เป็นไรหรอกค่ะถอนออกแล้วก็ทิ้งไว้ในแปลงผักเขาก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยเนาะ แต่ว่าหญ้าที่กำจัดยากเนาะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆรู้จักไหมคะเนี่ย เขาจะมีเง่าอยู่ข้างล่างใต้ดินเนาะ แล้วก็เป็นเส้นใยเหมือนด้ายต่อเชื่อมกันถ้าเขาเกิดเยอะๆเป็นแผงเนี่ยผักเราจะไม่เจริญเติบโตค่ะอันนี้ต้องกำจัดออกแต่ว่า อันนี้เขาเรียกว่าหญ้าแห้วหมูนะคะเพื่อนๆรู้จักไหมคะลักษณะเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีเง่าอยู่ข้างล่างนี่ค่ะไว้เก็บอาหารเนาะ อันนี้คือเราต้องเอาออกจากแปลงผักจริงๆประโยชน์เขาก็มีนะคะเพื่อนๆ ประโยชน์ก็ เป็นสมุนไพรเนาะ ก็เอาล้างเง่านี่ไปตากแดดให้แห้งแล้วก็ตำพอกฝีพอกอะไรขับลมแก้จุกเสียด ขับปัสสาวะ เนาะเพื่อนประโยชน์ก็มีแต่ว่าถ้าเกิดตามแปลงผักอย่างเงี้ยต้องเอาออกเพราะว่าเนี่ยเขาจะแย่งอาหารผักเนาะ เพราะว่าเขามี รากที่เป็นเง่าอยู่ใต้ดิน แล้วก็ถ้าถอนขึ้นมาแล้วขาด อย่างนี้ค่ะเง่าก็จะขาดอยู่ข้างล่างแล้วก็เกิดขึ้นมาอีกถ้าเป็นแผงเลยอย่างเงี้ย อย่างนี้ไม่ได้ต้องเอาออกค่ะผักเราจะไม่โตนะคะเพื่อนๆ ก็เลย มาทำความรู้จักกับหญ้าแห้วหมูเนาะ ประโยชน์ก็มีนะคะประโยชน์ใช้ประโยชน์จากเขาก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดในแปลงผักก็ต้องเอาออกเพราะว่าค่อนข้างจะกำจัดยากนะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะหญ้าแห้วหมูเพื่อนๆมาเอาออกก่อนเนาะเพื่อนๆต้องขุดเลยค่ะต้อง ขุดแล้วก็ดึงเง่าออกมาอย่างนี้เลยเนี่ย เง่าเขาจะต่อกันรากเขาจะต่อกันอย่างนี้เลยค่ะ ต้องดึงออกมาแล้วก็ ต้องเอาไปตากแดดเลยค่ะถ้าเกิด ไม่อย่างนั้นเขาก็จะเกิดขึ้นมาอีกพอ คือมีดินติดไม่ได้ถ้ามีดินติดเขาก็จะเกิดขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ ก็จะขยายเยอะขยายเร็วด้วยนะคะเป็นแผงพืชไปเลย ประโยชน์ก็มี นี่ค่ะเห็นไหมเงาใหญ่มากเลย เนี่ย เวลาเอาออกเราต้องเอาตะกร้าหรือเอาอะไรมาใส่แล้วก็เอา ไปทิ้งไว้ตากแดด ถ้าไม่อยากให้เขาเกิดอีกเนาะเพื่อนๆ ไม่งั้นก็จะเกิดมาเหมือนเดิมค่ะ กำจัดยากหน่อยนะ ต้องดึงออกมาอย่างนี้เลยค่ะ งั้นผักไม่โตนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้พามา รู้จักกับหญ้า แห้วหมูเนาะ กำจัดยากแต่ก็ประโยชน์ก็เยอะ ก็ถ้ามีตามสวน ต้นไม้ใหญ่ๆก็ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะคุมดินไว้ด้วยแต่ว่าถ้ามีตามสวนผักเนี่ยต้องเอาออกนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆคลิปหน้าค่อยเจอกันนะคะบ๊ายบายค่ะ